Two, one.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมอาร์ตจาก The Nab Rider เช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมกำลังจะไปร่วมงานนะครับ เปิดตัวแบรนด์จักรยานอิตาลีแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ และอยู่ใน Grand Tour ด้วย นั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Wilier นะครับ ซึ่งวันนี้เท่าที่ผมได้ยินคือเขากำลังจะมี Wilier Thailand นะฮะน่าสนใจมากๆนะครับว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเป็นยังไงนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่การ Presentation นะครับในส่วนของแบรนด์ มี Live Demo ต่างๆ ในส่วนของจักรยานนะครับ แล้วก็มี Interview อะไรต่างๆ กับทางผู้ใหญ่ของแบรนด์นะฮะที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าวันนี้จะมีจักรยาน Wilier รุ่นหนึ่งนะครับที่ พิเศษสุดๆใบ้ไว้ก่อนพิเศษสุดๆนะครับ ซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้หรอกมันคืออะไรนะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปรับชมพร้อมกันเลยครับ และนี่ก็คือโรงแรมนะฮะที่เรากำลังจะมาร่วมงานในวันนี้นะครับ Marriott Marquis นี่เองนะครับ ไม่ได้ไกลบ้านเท่าไหร่แต่การจราจรนั้น ใช้ได้เลยนะครับ <laughs> ในที่สุดผมก็มาถึงแล้วนะครับ งานในวันนี้เนี่ยจัดขึ้นที่ชั้น 37 ห้อง A bar นะครับ พอได้เข้ามาในงานปุ๊บเนี่ยโอ้โห คนเยอะมากๆเลยนะครับ งานนี้เนี่ยได้มีโอกาสเจอเพื่อนๆพี่ๆหลายคนเลยทีเดียวครับ พอได้เริ่มเข้ามาเดินในงาน ก็พบกับจักรยาน Wilier หลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์มากๆเลยนะครับ ทุกคันเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับ มันมีเสน่ห์ของความเป็นจักรยานแบบอิตาลีแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับ โดยจักรยานที่มาโชว์ในวันนี้เนี่ยหลักๆ ก็จะเป็นรุ่น Aero อย่าง Filante นะครับ และรุ่นไต่เขาสุดเบาอย่าง Verticale นั่นเองนะครับ โดยงานในวันนี้เนี่ยก็จะมีการจัดบูธในรูปแบบการปั่นแบบ e-sports ด้วยนะครับ ซึ่งทาง Thermaltake เนี่ยแน่นอนนะครับ เรื่องคอมพิวเตอร์นี่หายห่วงเลยนะ ก็set up ในส่วนของ e-sports ออกมาได้ดูเรียบง่าย และดูหรูหรามากๆเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็พี่สุ่มของเรานี่เองนะครับ ทานขนมมีความสุขมากๆ ดีใจที่ได้เจอพี่สุ่มนะครับ บอกเลยว่างานสีนะครับของ Wilier แต่ละคันเนี่ยมันสุดมากๆเลยนะ แบบผมว่ามันดีมากเลยอะอย่างที่เราเห็นคันนี้เนี่ย Verticale สีเขียวนะครับ มันมีสีเขียวหลายมิติมากๆเลยนะในคันนี้อะถ้าเรามองดูดีๆนะครับ มันน่าทึ่งจริงๆนะครับ และตอนนี้เนี่ยงานก็ใกล้เริ่มแล้วนะฮะ ไปรับฟังข้อมูลที่น่าสนใจพร้อมกันเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้อยู่แถวหน้า พึ่งบารมีพี่เจฟฟรีย์นะ
ผู้ชายแถวหน้าครับ
ผู้ชายแถวหน้า เดี๋ยวเรามาดูงานเปิดตัวด้วยกันเลยครับ
หวาน
ตื่นเต้นเลยทีเดียวนะคะก่อนอื่นต้องขอต้อนรับนะคะ
ครับ
เข้าสู่ Thermaltake Bicycle X Wilier Triestina นะคะ แล้วก็วันนี้ถือเป็นการแนะนำให้รู้จัก Wilier Thailand เป็นครั้งแรกด้วย
ครับ
หวานเป็น Global Brand Ambassador นะคะของ Wilier Triestina
ยินดีนะฮะรู้สึกยินดี
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
นะฮะกับคุณสวิตวันหวานที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยที่ได้รับเลือกเป็น Global
ค่ะ
Brand Ambassador Wilier
คิดเหมือนที่หวานคิดได้เลยในตอนแรกว่าเอ๊ะทำไมบริษัท
ครับ
IT ระดับโลก ต้องใช้คำว่า IT ระดับโลกเลยนะของ
ใช่ครับ
Thermaltake เนี่ย
ครับ
Thermaltake Global
ครับ
ใช่ไหมคะ ถึงสนใจมาเจอกับจักรยาน Wilier Triestina ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบรนด์จักรยานอิตาเลียนที่เก่าแก่ที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลกเลย
ทราบมาว่า100 กว่าปี
อืมใช่ค่ะ
นะฮะมากๆ
Please give a hand to Mr. Kenny up on stage ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
Hello, Sawadika everyone. Let me introduce myself. My name is Kenny. I am the CEO of the Thermaltake company. Maybe some of you not familiar with the Thermaltake company. So later I'm gonna briefly to introduce about the Thermaltake. I'm very excited to be here as this marks Thermaltake Bicycle first step in international expansion. And Thailand is the official first step. So I really want to thank you, partner, media friends, and Wilier lover for joining us today. Thank you. The company was established in 1999. Thermaltake was founded in the Taiwan and Taipei City. Since we have become the leading brand in gaming computer hardware, from the computer chassis, power supply, the cooling system, memory module, and the gaming PC, gaming peripherals, and the gaming furniture. Thermaltake is the number one the brand in the PC DIY case mod gaming market.
อืม
I want to thank you
อืม
all for joining us today.
อ๋อ ไม่ไกลสนาม
Thailand cycling community is very important to the Thermaltake Bicycle. We see a lot of potential and I look forward to our future partner. Thank you for your support. Thank you.
เราจะมี Country Manager สุดหล่อประจำเมืองไทยนะฮะที่จะมาพูดถึงเรื่องของ
อืม ค่ะ
Thermaltake เอง แล้วก็ Thermaltake Bicycle ในเมืองไทยนะครับเรียนเชิญคุณฉีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณฉีค่ะ
ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่วันนี้ได้เข้ามาร่วมงานของ Thermaltake Bicycle ในวันนี้นะครับ ส่วนในส่วนของ Thermaltake Bicycle นะต่อจากนี้เราก็จะมีโครงการนะฮะในการที่จะขยายแล้วเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับอีกหลากหลายแบรนด์นะครับ แต่ว่าในปีนี้นะฮะเราจะเริ่มต้นในส่วนของตัว Wilier นะ Triestina ก่อนนะครับ Thermaltake Group นะฮะเราก่อตั้งที่ปี 1999 นะครับ ปัจจุบันทั่วโลกเรามีบุคลากรอยู่ที่ 400 ท่านนะครับ และในปีนี้นะครับเรามีการขยายมีเป็น representative office ที่ประเทศไทยนะครับที่กรุงเทพนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับเข้ามาในร่วมงานในวันนี้นะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ร่วมมือกันต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณฉีด้วยนะคะ On stage, please. Thermaltake Bicycle Product Manager.
My name is Oliver. I take over the Thermaltake Bicycle, the product manager. So let me introduce you to the MY 2025. So the replica bike and also the signature we send this bike to Singapore. Let Sir Mark Cavendish to sign his handwriting sign on this bike. So let Kenny let us to unveil this bike.
เป็นคันที่มีลายเซ็นของเซอร์มาร์คด้วย เพราะว่าคันนี้เดินทางไปที่สิงคโปร์เพื่อให้เขาเซ็นก็ขอเป็น session ถ่ายรูปตรงนี้สักครู่ค่ะ
Three, two, one, let's go. ขอเสียงปรบมือนะครับ นี่เป็นจักรยานตัวจริงนะครับ ก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปร่วมกันได้นะครับ
ค่ะ ก็จะมีลายเซ็นเซอร์มาร์คอยู่บริเวณ handlebar ตรงนี้นะคะ ก็อยากให้มาดูรายละเอียดกันใกล้ๆ จริงๆแล้ว คันนี้เนี่ยมาร์คเซอร์มาร์คเขาเองเนี่ยเขาก็มีการพูดถึง inspiration ไว้นะคะ ให้กับทางทีมออกแบบสี แล้วก็ตอนที่ออกแบบมันก็เป็นเซอร์ไพรส์พอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็คือ happy มาก
Thank you, Mr. Kenny.
ขอเสียงปรบมือให้คุณเคนนี่ด้วยนะคะ ก็สามารถมาถ่ายภาพกับคันนี้ได้ใกล้ๆเลยนะคะ
เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญ
One more time, big smile. One, two, three.
มีต้องบอกว่ามีแฟนของ Wilier
ค่ะ
จับจองเป็นเจ้าของและหนึ่งรุ่น
อ่า
และเป็นรายแรกรายแรกๆในประเทศไทย
ค่ะ
ที่จับจองเป็นเจ้าของ ซึ่งวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งลูกค้ารายแรกของเราชื่อพี่เอ
คุณเอ
คุณเอนะครับ คุณเอรัชตะครับ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือเรียนเชิญบนเวทีเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณเอนะคะ สีนี้ก็คือ
สีนี้รุ่นนี้เลยครับ
ค่ะ Champion Nation ของอิตาลี
ที่ ใช่ ใช่ครับ
สีที่ชอบสีทีมอิตาลีเชียร์ใช่ไหมคะ แต่สวยชอบแล้วโดยรวมคือจริงๆแล้วชอบ Wilier มาอยู่แล้วด้วยไหมคะ ชอบชอบมากชอบความจริงใจ
เขินเขินเขิน
ได้ค่ะยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยเดี๋ยวไว้ไปปั่นด้วยกันที่สนาม Happy and Healthy Bicycle Lane ค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์ครับคุณหวานๆนะฮะเห็นด้านซ้ายมือของผมไหม
ค่ะ ว้าว
นี่นะฮะเป็นเสื้อ Wilier
เป็น special ให้สำหรับพี่เอนะคะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นรายแรกของไทยเลยนะคะ On the side yes ยินดีด้วยนะคะคุณเอค่ะ Thank you so much คุณเคนนี่เป็นการเฉลิมฉลองให้
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องหวานหวานนะครับ
สวีทหวานๆค่ะ
เป็น global brand ambassador ของ Wilier เนาะ
โอ้โห รู้สึกเป็นเกียรติมาก
ใช่ไหม
ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเป็นแบรนด์เก่าแก่ของอิตาลีแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนฝันจริง ๆ นะ พอได้ร่วมงานรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่น่ารักมากๆด้วย
เห็นเมื่อกี้หวานหวานเล่าให้ฟังว่าคือ Wilier ที่นู่นเหมือนเป็นครอบครัวเนาะแบบน่ารักทุกคน
ค่ะ เป็นครอบครัว
แล้วประสบการณ์ของหวานหวานกับ Wilier รวมถึงงานในวันนี้มีอะไรที่หวานหวานประทับใจหรือว่า
อือหือ
ดีใจที่ Wilier มาถึงวันนี้ในประเทศไทยแล้วอะไรเงี้ยครับ
หวานรู้สึกว่าหวานประทับใจในความ serious จริงจังในการแบบถ่ายทอดอะที่เขาจะถ่ายทอดให้สู่แบบไม่ว่าจะเป็นนักปั่นเอง
อืม
หรือว่าจะเป็นแบบ dealer เอง
อืม
คือให้เห็นว่าเอ้ยทางทีมทางบริษัทแม่เนี่ยเขาตั้งใจจริงๆ ทาง Thermaltake Bicycle แล้วก็เขาพร้อมที่จะ
อืม
support ในทุกช่องทางเนี่ยค่ะบางครั้งเราอาจจะงงว่าเอ๊ะ
โอเค
สรุปจักรยานรุ่นไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือในเรื่อง detail ก็คือแน่น
อ่า
service แน่นใดๆแน่นทั้งหมดเลยหวานว่าอันนี้ความน่ารัก
ที่สำคัญจะมี flagship ด้วย
ใช่ที่สำคัญจะมี flagship เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วๆนี้เนาะ
ซึ่งจะเป็นจุดรวมใช่เขาจะมีทั้งแบบอย่างที่เขาบอกว่าจุดของเขาอะทั้ง
อืม
education ทั้ง entertainment ทั้ง customization มันคือครบในองค์รวมของเขา
อืม
แล้วหวานว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่กับ product เนี้ยไปได้นานๆอยู่กับแบรนด์ไปได้นานมี
โอเค
story ไปได้เรื่อยๆ
โอเค นั่นแหละครับเพื่อนๆก็
ค่ะ
Wilier Thailand นะครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงรอติดตามชมกันต่อไปเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นหนังสือคอลเลกชันอะไรต่างๆนะครับที่แจกมาให้ภายในงานเนาะก็จะเห็นได้ว่ามี range ของจักรยานของ Wilier นี่เยอะมากๆนะครับ ทั้ง road bike mountain bike TT e-bike gravel นะ เท่าที่ฟังในงานคือโหเยอะจริงๆเลยนะครับ อันนี้ก็ Verticale รุ่นไต่เขานะฮะ Filante SLR คือไฮไลท์เลยนะครับ ไฮไลท์ที่เป็นตัวเดียวกันกับของ Mark Cavendish นะครับ ตัวนี้ที่เราเห็นกันในงานเนาะ นอกนั้นก็น่าจะเป็นสีทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีตัวรองลงมาเป็นรุ่น Filante SL นะฮะ ก็คือถ้าตัวท็อปก็จะเป็น SLR เนาะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีรุ่นอื่นๆอีกนั่นแหละ แล้วก็ ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็น Verticale นะครับ นี่เมื่อกี้วันนี้เราก็เห็นของจริงไปแล้ว สวยจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลต่างๆ โอ้ สวยงาม สีของจริงต้องบอกเลยว่าสวยประทับใจมากนะครับ สวยจริงๆแล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังมี วันนี้ได้เสื้อ Wilier มา 1 ตัวนะครับ Wilier Triestina สวยงาม รวมถึง partner หลักสำคัญเลยคือ Thermaltake Bicycle นี่เองนะครับ แล้วก็ได้เป็นกระเป๋ากันน้ำมา 1 อันนะครับ จากของ Thermaltake โอเคครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่พาไปดูงานเปิดตัว Wilier Thailand นะครับ by Thermaltake Bicycle เนาะวันนี้นะครับผมก็เห็นได้เลยว่าเขาเอาจริงนะครับ ครั้งนี้ Wilier มาไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เขามีทั้ง จะทำ flagship store ในเมืองไทยด้วยนะครับ ซึ่งกำลังสร้างอยู่แล้วก็น่าจะเสร็จประมาณเดือนมีนาคมในปีหน้านะครับ หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลจากทางผู้ใหญ่เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเขาดูตั้งใจมากนะครับ โดยเฉพาะจักรยานไฮไลท์ที่จะมาในช่วงนี้ก็จะมีตัว Filante กับ Verticale นะครับ ที่เป็นตัว Aero แล้วก็ตัวที่เป็นจักรยานสำหรับไต่เขานะครับ หลังจากที่ได้มองดูแล้วเนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่า เอ้ยผมก็ชอบนะ จักรยาน Wilier ทั้งดีไซน์ที่ดูเรียบหรูนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยประสิทธิภาพที่แบบสูงน่าดูเลยนะครับ จักรยานมันการันตีด้วยการที่ pro team ระดับแบบ Grand Tour ใช้กันถึง 2 ทีมนะครับ นั่นก็คือ Astana แล้วก็ Groupama FDJ เนาะ โดยรวมวันนี้ก็เราคงจะได้เห็น Wilier กันมากขึ้นในประเทศไทยเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ตอนที่เขาเปิดตัว Flagship Store ในไทยเนี่ย เดี๋ยวคงถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวก็คงได้ไปร่วมปั่นหรือไปร่วมเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมในปีหน้าเนาะ ก็วันนี้ประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเสมอมานะครับ วันนี้ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆหลายคนมากๆครับ ดีใจสนุกเช่นเคยครับ เราพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ